โดยตลอด แล้ววันนี้จะเป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของเรา น้องๆแฟนๆพร้อมหรือยังคะ ไม่ได้แน่ว่าเสียงลูกดอกไปนะคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงแฟนคลับคุณเก้านพเก้าคุณกองทัพพีคคุณไมกี้ปณิธานและคุณเทศไมรอนค่ะ
ฉันถ้าเธออยากใช้ไม่ว่าจะเป็นปีเกิดของฉันและเธอรวมกันแค่นั้นไม่มีอะไร This is how we ไว้เป็นเธอไหมความสดใสของเธอมันทำให้ฉันต้องเกือบตายต่อให้ฉันเธอไปก็เท่านั้น ยังไงมันก็เป็นได้แค่ฝัน
คุณเก้านพเก้ากองทัพพีคไมกี้ปณิธานและเทศไมรอนค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ลูก
สวัสดีครับ
ทั้งสี่หนุ่มทักทายแขกผู้มีเกียรติแล้วก็แฟนๆหน่อยค่ะ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบนะครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีทีละคนเลยไหม เฮ้
สวัสดีข้างบนด้วยนะ
อ่ะพี่เทแนะนำตัวทีละคนเลยค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับผมเทศไมรอนนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับเก้านพเก้านะครับ สวัสดีครับ
พี่ก้าวค่ะ
สวัสดีครับ ไมกี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับกองทัพพีครับ
ทุกคนหยุดยิ้มค่ะ แล้วก็น้องๆข้างหน้ายิ้มพี่ๆในงานยืนยิ้มกันแบบนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณที่ทำให้บ่ายของพวกพี่มีความสุขมากๆเลย
มีความสุขเช่นกันนะครับ
ตอนรถติดมาก็หงุดหงิดใจนิดนึงแต่พอเห็นหน้าน้องๆเราหายเหนื่อยไหมคะ หายเหนื่อยนะลูกจอดรถตรงแยกปทุมวันแล้วเดินมาเราก็ไม่บ่นนะวันนี้พวกพี่จะไม่บ่นแล้วเทโอเคนะลูก
โอเค
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่โอปอสัมภาษณ์ในทีละคนดีกว่าเมื่อกี้ พี่พูดคุยกับพี่เปิ้ลแล้ว คราวนี้เนี่ยถือว่าเป็น ยี่สิบ ปีของ Belotero ด้วย แล้วคราวนี้น้องๆพี่ต้องถามว่า แต่ละคนรู้สึกยังไงบ้างที่ได้ร่วมงานกับ Belotero แล้วก็ MerzAesthetics เริ่ม
ก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ คือในอาทิตย์ที่แล้วครับผมก็เดินแบบว่าไปแถวกรุงเทพอะครับผมแล้วก็เห็นเห็นเป็นตัวตัวโปสเตอร์ครับเป็นครั้งแรกของผมเลยครับผมก็แบบว่าใจฟูจริงๆครับผมชอบมากๆครับ
ค่ะ ว้าวเก้าแล้วคะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นฮะก็อย่างที่ทุกเราน่าจะรู้กันดีนะว่า Belotero เนี่ยเป็นแบรนด์ระดับโลกพอเราได้มาร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลกเนี่ยเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นเนาะ
ค่ะ
ลึกๆในใจมันก็แบบว่าประทับใจแล้วก็ใจฟูแบบน้องเทศบอกนะ
ไมไมกี้ล่ะลูก
ครับ ครับผมเช่นกันครับตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับผมได้มาเป็นโอ้โหแล้วก็มาพร้อมกันสี่คนเลยรู้สึกว่าเรามาเป็นแบบว่า squad อะเป็นแบบ Belotero squad รู้สึกดีใจมากๆขอบคุณที่เลือกพวกเราทั้งสี่คนเลยครับ
โอ้
ครับ
กองทัพล่ะคะ
ครับผมก็อย่างที่พี่ๆน้องๆทุกคนพูดไปเนาะก็รู้สึกขอบคุณครับขอบคุณแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลกเนาะที่มีความมั่นใจมากมากกว่า ยี่สิบ ปีเนาะยังไงก็ดีใจครับแล้วก็ได้เห็นตัว
ค่ะ
เค วี เนาะได้เห็นตัวโปสเตอร์แล้วคุณยายที่บ้านแล้วก็คุณย่าพีคอะฮะรู้สึกดีใจมากๆเพราะว่าได้เห็นหลานบนแบบโปสเตอร์ครั้งในประวัติศาสตร์
ค่ะ โอ้น่ารัก
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณมากครับผม
แต่จริงๆแล้วอย่างที่พี่เปิ้ลบอกนะคะว่า
น้องเต็มที่
ได้ลูกเอาเอาพูดก่อนมันจะได้
ได้
เยอะใจละได้แค่เราเลยลูก
ก็จริงๆแล้ว Belotero เนี่ยเขาเป็นเป็นแบรนด์ที่มีสินค้าหลายหลายสินค้ามากมาย
ค่ะ
ผมก็เลยเห็นแล้วก็รู้สึกมั่นใจว่า Belotero เนี่ยสามารถมีสินค้าที่ถูกใจกับลูกค้าทุกคนได้แน่นอนครับผมก็เลยเลือกมาทำกับ Belotero เนี่ยแหละครับ
สมกับที่ตอบก่อนค่ะเทพค่ะ
ก็คนต่อไปก็คงเป็นผมใช่ไหมฮะ
ใช่เก้าครับผม
ก็ในความรู้สึกผมนะก็ Belotero เนี่ยเป็นแบรนด์ระดับโลกอย่างที่ผมบอกแล้วก็ได้รับการยอมรับจากวงการการแพทย์เนี่ยมากกว่า เก้าสิบห้า ประเทศ
ค่ะ
นานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วก็ไม่แปลกใจนะฮะที่ทำไมพวกเราเนี่ยถึงมาเป็นตัวแทนในการบอกต่อให้กับทุกคนได้เชื่อใจแล้วก็เชื่อมั่น
มั่นใจในแบรนด์มากยิ่งขึ้นขอบคุณค่ะ
ครับผม มั่นใจ มั่นใจได้เลยครับ
เก้าก็ยืนยันแล้วไมกี้ลูก
ครับผมยืนยันเหมือนกันครับก็เป็นแบรนด์ที่ ยี่สิบ ปีแล้วอยู่คู่กับไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับผมต่างประเทศด้วยได้ระดับสากลแล้วก็คลินิกชั้นนำทั่วประเทศเนี่ยเขายอมรับแบรนด์นี้แล้วก็เวลาเราเลือกผลิตภัณฑ์ที่เป็นประเภทนี้ครับผมต้องเน้นความปลอดภัยเป็นหลักซึ่ง Belotero นี่ให้กับคุณได้แน่นอนครับ
ค่ะ ใช่ ไมกี้ค่ะ แต่ก็เอะใจด้วยไมกี้ตอนนี้ไมกี้อายุเท่าไหร่แล้วลูก
ยี่สิบเอ็ดครับ
ทันทีแบรนด์เราก็คือน้องขวบหนึ่งเราก็ได้ทำการก่อตั้งขึ้นมา ก็เลยอยากจะวัดความมั่นใจกับน้องเผื่อว่าเออเราอายุแก่กว่าน้องปีเดียวเองนะคะไอ้น้องแก่กว่าเราปีเดียวนะคะพี่กองทัพครับ
คือ ทุกคนพูดไปหมดแล้วเมื่อกี้
ไม่ไม่ข้อต่อไปพี่โอปอถามกองทัพคนแรก
อ๋อโอเคได้ครับโอเคถือว่าเจ้ากัน
เอาได้ได้ได้ โอเค
ครับก็เอาเป็นว่าอยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์นี้ให้กับคนที่รักเราเนาะแล้วก็เรารักเขาเหมือนกันอย่างเช่นแฟนทุกคนไม่ว่าจะเป็นทุกเพศทุกวัยหรือว่าใครก็ตามสามารถใช้ฟิลเลอร์ Belotero ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยเป็นการตัดสินใจให้ในการเลือกที่จะทำงานกับทาง Belotero แล้วก็ขอบคุณทาง
ค่ะ
Belotero ที่เลือกพวกเราทั้งสี่คนด้วยเหมือนกันครับผม
น่ารั
มากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ก ทีนี้มาถึงแคมเปญนะคะแคมเปญกับ Feel for All เติมคุณเปลี่ยนคุณเที่ยวพอจำได้วันที่เราถ่ายงานตัวนี้กันมีการสัมภาษณ์น้องๆเรื่องแคมเปญนี้ซึ่งแต่ละคนมีคำตอบ
เพลงที่อยากจะมอบความมั่นใจให้กับทุกคนเนาะจากภายในสู่ภายนอกพี่เชื่อว่าการมีความมั่นใจไม่ว่าคุณจะไม่มีความมั่นใจในตรงไหนก็ตามมีบางส่วนที่ทุกคนสามารถ fill เพื่อที่จะ fill for all แล้วก็ไม่ใช่แค่ fill for me ไม่ใช่ fill for you แต่ fill for everyone too ครับผม
อ่า ไมกี้เทสอีกไหมนะลูก
เครียดอยู่ไหน
อ่ะ ค่อยๆแม่ให้โอกาสไมกี้มาเลยค่ะ
ครับก็มาจาก ไม่ใช่แค่ Feel for me แต่ว่าเป็น Feel for all จริงๆครับผมก็อยากจะ สนับสนุนให้ทุกคนได้เติมความมั่นใจให้กับตัวเองครับ แล้วก็ เมื่อกี้พี่พูดอะไรไปบ้างนะ
ตัวใครตัวมัน
แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนดูดีขึ้นในแบบของคุณเองครับผมอันนี้ก็เป็นคีย์หลักของทาง Belotero เลยครับผม
ค่ะ
เติมความมั่นใจในแบบของคุณเองครับ
บอกธีมได้ดีมากเก้าค่ะ
ครับผมก็ เหลืออะไรบ้างเนี่ย เนี่ยเป็นตัวแทนในรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงตัวเองในรูปแบบของตัวเองแบบว่าในตัวตนของตัวเองแล้วก็อยากจะเติมแต่งอะไรแบบว่าในความมั่นใจของตัวเองก็อยากอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความมั่นใจให้ทุกคนมากกว่า
เนาะสามารถเติมความมั่นใจให้กับตัวเองโดยที่ยังเป็นตัวเองได้แต่ทำให้เรามั่นใจและมีความสุขกับตัวเองมากยิ่งขึ้นสมบูรณ์แบบมากเก้าเทศ
ใช่ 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 ครับผม
สวัสดีครับ ก็นอกจากสิ่งที่พี่ๆเขาพูดไปแล้วนะครับผมก็อีกอย่างที่ตื่นเต้นกับแคมเปญนี้มากๆก็คือการปรับ
ครับ
packaging ของ Belotero นะครับผมก็กลายเป็นตัว Jewelry Box แทนครับผมก็เป็นสิ่งที่น่าน่าติดตามมากๆเลยครับผม
เทศไปรอดค่ะ ชอบมากแล้วยังเป็นพอยที่ยังไม่มีใครพูดถึง packaging เรานะคะที่มีการปรับเปลี่ยนให้แบบใช้ได้ทีเดียวเราก็ดูมีความมั่นใจไงเนาะ งานนี้เท่มากเบื้องหน้าว่าเท่แล้วเบื้องหลังเท่ไหมเบื้องหลังมีอะไรสนุกสนุกเล่าให้พวกเราฟังไหมคะก่อนที่จะออกมาเป็นงาน
โอ้ โห
เบื้องหลังป่ามาก
ทำไมมันเหลืออยู่แค่นี้เองนะ
อ้าว
รู้สึกวันนั้นเราถ่ายสองวันแบบทั้งวันทั้งคืนเลยนะฮะ
ถ่ายถ่ายทั้งวันครับผม
คืออยากจะเล่าเบื้องหลังให้ฟังว่าเราในการทำ production เนาะเรามีสองวันนะครับ จะเป็นการถ่ายภาพนิ่งหนึ่งวัน
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นการถ่าย เค วี อีกหนึ่งวัน แล้วก็วันที่ถ่าย เค วี ปุ๊บเราก็คือทุกคนสู้ชีวิตมากเพราะว่าเราไปกองกันก็ตั้งแต่ตั้งแต่เช้านะครับผมก็รู้สึกดีใจอย่าง
ค่ะ
นะฮะ
ต่อเลยต่อเลย
ก่อนกันเลยครับผม
โอเค เอาตกใจ
ก็คือออกกองแต่เช้า
ใช่
ใช่
แล้ว
ครับ
ครับผม
ถ้าดูการกระโดดแล้วเปลี่ยนชุดไปแบบนั้น
ใช่
กระโดดไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งแน่นอน
ผมกับไมกี้ก็สายสายกระโดดครับผมไปโดดทรมโพลีนมา
เรียก กี่กระโดดด้วยกัน ใช่ผมไม่เคยกระโดดแทมโพลีนมาก่อนแต่ว่าเทศเขาบอกว่าเขามีแทมโพลีนที่บ้าน
อ่า
ใช่มีมีที่บ้านที่อังกฤษครับผมที่ไทยไม่มีครับ
ค่ะ
ก็เป็นอาจารย์ครับผมของการโดดทรมโพลีนแล้วกัน
ใช่ โอ้ เขาโดดแบบเก่งมากนะโดดแล้วหมุนตัวแบบว่า
เออถือว่าเรามี skill
ใช่
จะให้น้องโดดให้ดูตอนนี้ก็ถือว่าใจร้ายพอแล้วลูก ก็คือถือว่าเรามีประสบการณ์การโดดมานะคะ
ใช่ครับ
ไมกี้อะลูก
ครับผม
วันนั้นหนูไม่เคยโดดมาก่อนแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
สนุกดีครับพอโดดเสร็จแล้ว feel เวลากลับมาเดินบนพื้นมันเหมือนเดินบนดวงจันทร์อะเฮ้ยเออเหมือนเดินบนดวงอาทิตย์มากกว่าแรงโน้มถ่วงมันรุนแรงแต่ว่าพอเห็นภาพออกมาแล้วสวยงามมากเลย
แบบลอยๆ
มันดูเท่เนาะ
ดูดูเท่ใช่แล้วก็ดูเป็นแบบ Belotero Intense มากเลยตอนนี้
เป็น intense lift จริงๆนะครับเป็น
มัน intense
เพราะว่ามันแบบ
intense lift จริงๆครับ
flexible มาก
ค่ะ
โอ
ๆดูเต่งตึงสุดๆเลยครับ
้
พี่ก้าวล่ะคะแชร์อะไรให้เราฟังหน่อยเบื้องหลัง
วันนั้นเหรอฮะผมก็ส่วนใหญ่ผมก็จำได้แต่บรรยากาศที่เราแบบรวมตัวกันนะแล้วก็ความสนุกสนานในกอง
ค่ะ
เวลามีแบบว่าซีนถ่ายเดี่ยวของใครแต่ละคนเราก็จะแบบว่ามา cheer up กัน มาดูน้องๆกันอะไรอย่างเงี้ย
ไปให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ใช่ไปให้กำลังใจกันครับ
นะคะเป็นการออกกองหกโมงเช้าที่ energy มาก
ใช่สนุกมากครับ
พี่โอปอมีภาพเบื้องหลังมาเดี๋ยวไปดูภาพเบื้องหลังกันอยากดูไหมคะ
อยากดูฮะ
ไปดูดีไหมสุดท้ายแล้วน้องๆทั้งสี่คนฝากแคมเปญ
ไล่ตามอายุเลยแล้วกันเนาะ
โอ้โหโหดมากเลย
ครับก็สำหรับฟิลเลอร์
ค่ะ
Belotero นะครับเติมคุณเปลี่ยนคุณเนาะมีทั้ง Volume Up แล้วก็ Intense Lift นะครับสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยไม่ว่าใครก็ตามที่ต้องการเสริมความมั่นใจของตัวเองจากทั้งภายในสู่ภายนอกก็ขอแนะนำ Belotero ที่พวกเราสี่คนมั่นใจมากๆให้กับคนที่รักเราทุกคนครับผมขอบคุณครับ
กองทัพพีคค่ะ
ในฐานะที่อยู่ระหว่างพี่เขาสองคนนะครับ <laughs> ก็อยากจะฝากกับแคมเปญครับผมไม่ใช่แค่ Feel for me แต่ Feel for all นะครับถ้าใครที่จะเลือกทำอ่า อ่า ถ้าเกิดว่าใครจะเลือกเสริมความมั่นใจให้กับตัวเองที่จะให้ดูตัวเองดูดีจากภายในออกสู่ภายนอกจะทำทั้งทีทำให้ดีไปเลยครับผม ฝากด้วยครับ
เทศลูก
ในในฐานะน้องเล็กสุดครับผม
ค่ะ
อยากจะเตือนทุกคนว่าก่อนหน้าที่จะทำอะไรนะครับ ไปขอคำปรึกษาจากหมอที่นั่นคิดถึงด้วยนะครับ อย่าลืมกันนะครับ Belotero Fill for All ครับผม
พี่เทศค่ะ